สวัสดีครับผมช่างใหญ่นะวันนี้จะมาสอนนักเรียนช่างนะครับช่างเอ็มห้วยขวางนะ ตัด รองทรงสูงนะครับไถแบบขาวดูดกลืนนะแล้วก็ มันจะมาบอกวิธีการลบขอบลบเหลี่ยมนะนะครับเดี๋ยวเข้าไปดูเลย ช่างเอ็มไม่สะดวกให้เห็นหน้านะครับเพราะฉะนั้นอาจจะได้ฟังแค่เสียงนะช่างเอ็มอยากจะอยากจะได้อะไรบ้างในการเรียนวันนี้นะครับ
เอ่อวิธีการ ขึ้นทรงด้วยหวีครับ
ครับ
แล้วก็ลบขอบลบมุม
ลบขอบลบมุมนะ
ใช่ครับไม่ต้องให้มันเหลี่ยมมาก ลบด้วยหวี
ครับ ผมที่พี่น้องประชาชนเห็นเนี่ยเป็นผมที่ ไม่ใช่ออกมาจากป่าไม่ใช่เงาะป่านะนะครับ เป็นผมที่หยิกหยักโศกนะ หยิกตั้งแต่ โคนออกมาเลยนะครับ วิธีการขึ้นทรงนะ นะครับ ไอ้ตรงเนี้ยเดี๋ยวช่างเอ็มมาอยู่นี่อยู่ นะ นี่ขึ้นให้ดูนะ รองทรงสูงนะเราก็จะเอาอะไร เอาเอาหนึ่งหน้าหวีใหญ่วาง แล้วกดหูลงมาใช่ไหมกดหูลงมาแล้วก็ เอาอะไรใช้หวีด้านห่างนะ ตัดตัดตัดหวีนะครับ สันหวีชิดตีนผมหรือจะชิด วางบนหูก็ได้ง่ายๆนะครับ
อืม
ถ้าเราถ้าเราอะไร ถ้าเราตั้งหวีตรงๆขึ้นไปเนี่ย ผมมันจะไม่บานไงแต่ถ้าเราเอียงหวีออกมาเนี่ยมันจะบานถูกไหม
ต้องครับ
เราจะตัดอย่างเงี้ย ถ้าตัดอย่างเงี้ย เห็นกรอบทรงมันบานไหมเนี่ยเดี๋ยวช่างเอ็มมองดิมองเห็นไหม
เห็นครับเห็น
เพราะฉะนั้นนะให้อะไรครับ กดหูลงนะครับบิดบิดปลายหวีออกมาเล็กน้อย a little bit
ยี่สิบห้าองศา
นิดนึงนิดนึงแล้วก็ไถ แนบ แล้วเคลื่อนหวีขึ้นยก ลอย ตรงเนี้ย ปีกมันก็จะหายไป
ครับ
แต่มันหายไม่หมดเราก็ต้องมาลอยๆแล้วปาดย้ำอีกถูกไหมครับ
อีกรอบหนึ่ง
ย้ำๆเนี่ยนะครับ
อ๋อ
แค่นี้เอง
ครับ
นะครับแล้วก็ส่องดูกระจกนะครับว่ามันบานมันมีเหลี่ยมไหมถ้ามีก็ลอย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 ปาดออกอีกใช่ไหมครับ
ไม่ ครับ
โอเคไหมครับ
โอเคครับ
แล้วก็อะไรครับจุดที่สองเราก็กดหูนะครับเอาหวีตักขึ้นมานะครับ แล้วก็บิดหวีนิดนึงแล้วก็ไถเลย เนี่ยนะครับ แนบ เคลื่อนหวีขึ้นยก
ครับ
ลอยหวีขึ้น ไถ นะครับไถ เหลี่ยมเหลือนิดนึงแล้วก็อะไร เก็บ
Freehand
ตัด ใช้อะไรหวีลอยๆปาดออกก็ได้
ครับ
ถ้าเรามือนิ่งก็อะไร
Freehand
ลอยๆ freehand ก็ได้ หายยังครับ
หายครับ ดีครับ
เดี๋ยวช่างเอ็มไปทำฝั่งนู้นเลยมีอยู่ข้างเดียวไม่ต้องช่วยนักเรียนนะเดี๋ยวเขาจัดการเขาเอง
หนึ่งหน้าหวีนะครับ
พับหูลงครับนั่นแหละเอาหวีตัด เอาหวีตักปั๊บขึ้นมา นั่นแหละใช่ถูกถูกต้องครับถ่ายเลยครับ
หวีเล็กน้อย
นั่นแหละครับถ่ายเลยครับ ถ่ายปัดจวดจวดขึ้นมาเลย กดหูครั้งเดียวครับแล้วถ่ายเลย แล้วเคลื่อนหวีขึ้น แล้วเคลื่อนหวีขึ้นถ่าย แล้วก็เคลื่อนหวีขึ้นอีก ถ่าย โอเค กดหูลงมันไม่หมดใช่ไหม เอาใหม่กดหูลง ทับหูลง ตักก่อนตัก แล้วก็ไถก่อนไถให้หมดก่อนมันยังไม่หมด นั่นแหละดีแล้วเคลื่อนหวีขึ้น แล้วก็ยกหวีขึ้นไถ อืมแล้วก็เคลื่อนหวีขึ้นก็ไถ โอเคตัวนี้มันเหลือใช่ไหมเนี่ย มันเหลือแล้วก็ลอยลอยหวีก็ตักลอยลอยหวีแล้วก็ปาดออก นะถ้ามือเรานิ่งอ่ะมือเรานิ่งอ่ะ ช่างเอ็มเราใช้วิธีการอะไร
Freehand
freehand ของเราไปก็ได้ ตัดออก ไปได้เลยนั่นแหละ โอเคไหม แล้วก็อะไรใช้จุดที่สองเลยพับหูลงแล้วก็ตัดเลย ยังนอนหวีอยู่นะครับจุดที่สอง ยังนอนหวีอยู่ นั่นแหละถ่ายเลย ดีแล้วเคลื่อนหวีขึ้น อะไรยกขึ้นนั่นแหละตัด ดีแล้วเคลื่อนหวีขึ้นอีก มันมันเคลื่อนขึ้นสามจังหวะนั่นแหละ ตรงเนี้ยที่มันยังมีอยู่ใช่ไหมเนี่ยแล้วก็คว่ำหวีลง เลยหวีตัดทิ้งเลย นั่นแหละ ดีตัวเนี้ยเล็มเล็มนิดนึง ลอยลอยหวี ลอยลอยหวีแล้วปาดออกแต่อาจจะต้องตัดย้ำใช่ไหมเพราะว่าผมมันอยากโศก มันจะวิ่งหนี วิ่งหนีหวีวิ่งหนีปัตตาเลี่ยนวิ่งหนีใบมีดอ่ะแล้วก็นั่นแหละ ทีนี้เราก็มองกระจกว่ามันมีเหลี่ยมไหม มันมีขอบไหมทีนี้เราก็ต้องวัดดูว่า ความสูงซ้ายขวาเท่ากันหรือเปล่าใช่ไหมดูที่กระจก
ใช่ครับ
แล้วก็ดูครับตรงนี้มันหมดแล้วใช่ไหมพอหมดแล้วก็อะไร หมดแล้วแล้วก็อะไร เอียงหวีแล้วก็ตัดทิ้ง ตัดขึ้นเลยโยกเป็นรูปพัด ตัดหนึ่งสองสามสี่ นั่นแหละ ดีนั่นแหละ เลยหวีก็ถ่ายทิ้ง ดี นั่นแหละ ดี นั่นแหละ ทีนี้ก็ไถเลยตัวนี้สิ ดี ทำไป จะขึ้นไปสูงนิดเดียวเออนั่นแหละ ดี นั่นแหละ โอเค ทีนี้ก็ เก็บรายละเอียดนั่นแหละ นั่นแหละ เอาละมาต่อเลยครับจุดที่สามหลังใบหูพับหัวลง แล้วก็เหมือนเดิมครับสันหวีชิดตีนผมใช่ไหมเนี่ยสันหวีชิดตีนผมเนี่ย
ครับ
แล้วก็บิดขึ้นมาใกล้ลายอยู่นี่
โอเค
ตัดเท่าใกล้ลายตัดเลย
สันวีชิดตีนผม
ใช่ครับ
แกะลายอยู่ที่
ใช่ตัดเท่าใกล้ลายนั่นแหละเยี่ยมแล้วก็เคลื่อนหวีขึ้น หนึ่งแนบสองยก สามร้อยดีเอาใหม่มันยังยาวอยู่ สันหวีชิดตีนผมตอนตอนตอนนี้ เห็นไหมยังยาวอยู่นะ ไถ ดี นั่นแหละเลื่อนขึ้นแล้วตัด ดี ดีแถว นั่นแหละเอาออกอีก ตัดต่อมาเลยเนี่ย จับก็ไถ นั่นแหละไถขึ้น ดี นะ ตัดขึ้นไปเห็นไหมเราสไลด์หวีขึ้นไปเลยเนี่ย สไลด์หวีเข้าไปตัดเห็นไหมสันหวีชิดตีนผมแล้วก็ตัดเลยแนบ ยก ลอย ลอยจนกว่ามันจะหมดอ่ะ แนบยก ลอยลอย เพราะอะไรเพราะว่าผมมัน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 งอมากเลย เราจะต้องตัดสองรอบ แนบยกลอยไม่หมดก็ตัดใหม่แนบยกลอยตัดจนกว่ามันจะ ขาดแล้วเห็นทรงอ่ะ เงี้ย เห็นไหม เห็นเป็นความสูงไหมหนึ่งหน้าหวีใหญ่
ครับ อ๋อ
แล้วก็ตัดขึ้นไปแนบยกลอยดันหวีเข้าไปเลย ดีนั่นแหละ ตัดเข้าไปไถ แนบ ยก ลอย เอาพูดเองพูดดิ
แนบ ยก ลอย
นั่นแหละเอาเอาใหม่
แนบ ยก ลอย
อาจจะต้องรออีกครั้งเพื่อปาดออกใช่ไหมเนี่ย
ตัวละ
ใช่ไหม
สูนก
อาจจะต้องปาดออกอีก ใช่ไหม
โอเคครับ
เห็นเห็นทรงไหมเห็นทรงมันวิ่งมันมีกรอบทรง
แผ่น
มันจะวิ่งมาหนึ่งหน้าหวีมันวิ่งวิ่งพอถึงลำไม่หูเลี้ยวลงใช่ไหม
ครับ
ค่อยๆเลี้ยวลงอ่ะไปต่อเลย
อันนี้ก็จะต้องขึ้นไปที่
ยืนอยู่ตรงนี้ยืนอยู่นี่เออ ในแบบของเอียงเอออยู่บน
สูนกแนบ
ตัดขึ้นไปเนี่ยเราต้องเห็นไกลลายไหมเห็นไกลลายที่เราตัดเลย บิดปลายหวีออกด้วย พูดเดี๋ยวแนบยก
ยก ลอย
เอาใหม่
แนบ
ตั้งหวีกลับด้วย
ยก ลอย
วางหวีสี่ห้าองศาใช่ไหม
แนบ ยก ลอย
ใช่
แนบ ยก ลอย
ใช่
แนบ
นั่นแหละ
ยก
แถว อ่ะทีนี้ ผมด้านหลังใบหูด้านขวาใช่ไหม เราต้องเอียงหวีเอียงหวีอ่ะ เอียงหวีอย่างนี้ให้วิ่งขึ้นไป เราต้องนึกถึงว่าอะไร หนึ่งหน้าหวีใหญ่ขอบทรงมันจะวิ่งขึ้นไปนี้ใช่ไหมไปเชื่อมกับที่ผมตัดไว้ใช่ไหมเนี่ย
ครับ
จุดเนี้ยมันจะตัดยากนิดนึงเราก็อะไรเอียงหวีเงี้ย เอียงหวีเงี้ยแล้วไถปืดเลย
เอาหวีใหญ่นู่นเลย เอาหวีใหญ่นู่นได้ไหม
เอาใหญ่อันนี้ เอาใส่เยอะไหมเอาใส่เยอะไหม
ไปเลย
หนึ่งหน้าหวีใหญ่ใช่ไหมเนี่ย
ครับ
เนี่ยความสูงเนี่ยอยู่ระดับนี้ใช่ไหม
นะครับ
พอเราตั้งหวีขึ้นมาอยู่ระดับนี้ถูกไหม
ครับ
เนี่ยเนี่ย ดูไถถึงขีดเห็นไหมที่ผมขีดไว้เนี่ยตักเข้าไปแล้วง้างหวีง้างปลายหวีกลับเล็กน้อยนะเอาลิตรบิดแล้วไถจวดเลยพอถึงพอถึงขีดนึงเนี่ย เลี้ยวขวาเลี้ยวซ้ายเลยจวดจวดจวดเลยเอา
สำหรับมุมขวาด้านเดียว
ใช่ครับ น้อยไป ตัดเยอะๆหน่อยครับ นั่นแหละ ดี มุมขวาด้าน หลังไม่หูด้านซ้ายมันต้องตัดแบบนี้ เออมันมีหลายมันมีหลายวิธีนะร้อยแปดวิธี
ไปเลยไม่ได้หรอ
ไถเลยไถเลยไถไป ไถเลยไปเชื่อม ไปเชื่อมกับขอบทรงนั่นแหละ ดี แบบนี้ โอเค เอาดูนะถ้าเราอ่ะมันอยู่อย่างนี้ ตักง้างหวีออก สันหวีอ่ะที่ตีนผม สันหวีเนี่ยปลายหวีตรงนี้วิ่งมันวิ่งขึ้นบนตีนผมใช่ไหมเนี่ย
อ่า
มันวิ่งขึ้นไปเลยวิ่งแนบไปเลย เนี่ยแนบไปเลย แล้วที่สำคัญอะไร มุมบนด้านขวาห้าออกนอกหวีนะให้มันอยู่ในหวีเนี่ยถ้าออกนอกหวีมันจะแหว่งนะเนี่ยตัดไป พอยืนนี่เออ โหไม่ไหวเนี่ย ไม่ถึงตัวใหญ่มากเลย โหไม่ไหว ดีเลย ไถไปเลยไถตามหวีนั่นแหละไถไปไถไป
อันนี้อันนี้ล็อกนี่ไม่ได้หรอ
เดี๋ยวอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเดินเดินก่อนเดินหวีให้ให้เข้าใจก่อน ไถไปคือทำไถไป ดี ไถไป นั่นแหละไถไปเชื่อม ไปเชื่อมอะไรไปเชื่อมกับขอบทรง ข้างบน โอเคทีนี้ก็คว่ำหวีลง ตัดจากข้างหลังไปข้างหน้าเออนั่นแหละถูกถูกแล้ว ตัดไปดี
เราตัดจากข้างหน้ามาข้างหลังไม่ได้หลายกัน
ได้ ก็ลองเดี๋ยวได้ ถ้าอย่างนั้นเราทำได้อยู่แล้ว
อ๋อ
เข้าใจใช่ไหม แต่แต่ข้างหลังไปข้างหน้านี่เรายังไม่ทำ
อ๋อตัดได้เหมือนกัน
ผมกลัวเราจะได้หลังลืมหน้า
อ๋อ แต่ถ้าเกิดปลอดภัยก็ต้องเอาข้างหลังไปข้างหน้าเพราะถ้าเกิดเอาข้างหน้ามาข้างหลังมันก็จะ
ได้หมด ขอให้เธอจะให้ตกหวีก็พอ
ได้เหรอแล้วก็ขึ้นนี่เหรอแล้วก็อย่างนี้เหรอ
ใช่ไหม ถ้าเธอหล่นหวีอ่ะจะจะไปหน้าหน้าไปหลังหลังไปหน้าก็อันตรายทั้งคู่ถูกไหม
อ๋อ
ถูกไหม อ่ะทีเนี้ย มันยังบานใช่ไหมเธอดูกระจกดิ
อ๋อ
มองเห็นไหมเนี่ย
โอเค
ที่ที่ปัญหาที่บอกว่ามันบานใช่ไหมเนี่ยจะทำยังไง
ใช่ใช่
ก็ต้องแนบยกลอยไงอย่างเดียว
แนบยกลอยอย่าง
ก็นี่ไง ว้าวใช้หวีด้านห่างนะ กดหูลงใช่ไหมเนี่ยตัก ตักให้ผมมันเข้าไปอยู่ในหวีใช่ไหมแล้วก็บิดปลายหวีออกมาเนี่ย
ครับ
เกินก็ไถเนี่ยแนบ ยก แล้วก็อะไร
ลอย
ลอยเห็นไหม ถ้ามันหมดก็ลอยอีก ไถ แล้วก็ดูกระจกนะเห็นมันเห็นมันเรือมันอยู่ตรงนี้เห็นไหมเนี่ย
โอเค
ถ้าก็ลอยออกปาดออกไปใช่ไหมเนี่ย หายยัง
หายครับดีขึ้น อ่าแนบยกลอย
ใช่เดี๋ยวเราต้องไปซ้อมไง อันนี้ผมให้เราตัดแก้ปวดเฉยๆให้ตัดแก้ปวด จะได้รู้ไง เราต้องเรียนผ่านหัวตุ๊กตายาง วันเนี้ยแต่วันเนี้ย ดวงชะตาเราจะได้ตัดหัวจริง
แนบ โอเค
เข้าใจไหมเอาเป็นมาใหม่ไปไปยืนฝั่งนู้นแล้วตัดตัดวนกลับมาอีกรอบนึง กดหัวลง นิ้วกลางเอาใช้นิ้วกลางขวากดกดหัวลงก็อะไร เนี่ยมันยังมีผมไม่ตัดอยู่เนี่ยเห็นไหมเนี่ย แนบ ยกลอย
โอเค
ดีครับ ค่อยๆทำ ดีครับ
สะสะเลยนะ
วันนี้ก็เป็นกำลังให้ช่างกับเป็นกำลังใจให้ช่างเอ็มห้วยขวางเลยนะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วย ก็ให้ดูแค่นี้แหละ พอรู้เรื่อง เทคนิคตัดให้มันไม่มีเหลี่ยมก็คือตัดไปด้วยส่องไปด้วย แล้วตรงไหนมันลอยๆอย่างตรงนี้มันลอยๆใช่ไหมเดี๋ยวก็ลอยๆหวี ดูลอยๆแล้วปาดออก ใช่ปะมันก็ต่อเนื่องมาจากอะไรแนบยกลอยใช่ไหม เออเนี่ยเดี๋ยวเราจะใช้ใช้กรรไกรซอยอีกถูกไหม นั่นแหละลอยๆแล้วก็ส่องกระจกดูดูกระจกแป๊บนึง ตรงไหนตรงไหนตรงไหนมันชี้มีมีมีเหลี่ยมมีขอบแล้วก็ชี้ชี้เอานิ้วเอานิ้วชี้อะไรนิ้วชี้ขวาน่ะชี้กระจกดูกระจกก่อน นั่นแหละส่องตรงไหนตรงไหนที่มันมีเหลี่ยมตรงไหนที่มีเหลี่ยมเขาก็ชี้ไปแล้วก็เอาอะไรเอาหวีเข้าไปสอดรับปั๊บแล้วก็ค่อยๆลบเหลี่ยมค่อยๆลบออกไง ตัดไปมองไปดูกระจกไปอ่ะ ถามกระจกอ่ะกระจกมันจะเป็นตัวบอกเองว่า ตรงไหนมันมีเหลี่ยมมีขอบใช่ไหมใช่ไหมใช้อาศัย กระจกในร้านอ่ะส่องดูนั่นแหละตัดไปส่องไป อารมณ์เดียวกับ ไปถามลูกค้าไปอ่ะใช่ไหมลูกค้ายาวไปไหม ยาวไปไหมเหลี่ยมไปไหม สูงไปไหมต่ำไปไหม อยากจะเรียนตัดผมกับช่างใหญ่ก็สอบถามรายละเอียดเข้ามานะศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า แปด ห้า หก สอง สาม สี่ และ ศูนย์ หก สอง ห้า สี่ แปด สาม เก้า เก้า นะครับวันนี้ขอลาไปก่อนขอให้ช่างเอ็มตัดผมเก่งวันเก่งคืนนะ ขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนาที่มาเรียนกับช่างใหญ่นะครับขอให้ได้วิชาไป นะครับเราก็มีเวลาเรียนน้อยนะวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับบ๊ายบาย